สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎและชาวลัคนากรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ในคลิปนี้จะทำขึ้นเป็นคลิปพิเศษ เนื่องจากวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 นี้ ราหูจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน ระยะเวลาที่ราหูสถิตอยู่ในแต่ละราศีก็ประมาณ 1 ปีครึ่งนะคะ ซึ่งอิทธิพลจากการโยกย้ายนี้จะส่งผลต่อชะตาชีวิตของคุณอย่างไร จะมีการเปลี่ยนแปลงใดบ้างนะ มีอะไรเกิดขึ้น หรือมีสิ่งใดที่ต้องระมัดระวัง ก็เป็นการทำนายดวงแบบโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งดีๆ ขอให้รับกลับไปเพื่อเป็นพลังบวกในการดำเนินชีวิต สิ่งที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องไปจดไปจำอะไรทั้งนั้น แต่ก็ต้องระมัดระวังตัวไว้บ้าง แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่แล้วรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ The World นะคะ สองดาบ 6 ถ้วย อัศวินถือไม้เท้า Kings of Cups 1 ถ้วยนะคะ 10 เหรียญ 9 ดาบ Empress แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ 4 ไม้เท้า ดาวราหูโยกย้ายในครั้งนี้ก็จะส่งผลให้ชาวราศีกรกฎมีชีวิตการงานที่ก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ หลายอย่างมีความชัดเจน งานที่รอคำตอบก็จะได้รับข่าวดี เรื่องการเรียนการศึกษาก็เป็นไปได้ด้วยดี ได้เรียนต่อหรือเรียนจบตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ปัญหาหรือหนี้สินต่างๆ ก็จะพบทางออกมีคำตอบที่ดี การเงินมีความลงตัวนะคะไพ่ยังบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จจากทุกทิศทุกทาง ไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณกล้าที่จะลงมือทำ อย่าให้คำว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยมาฉุดรั้งเป้าหมายของเรา เพราะเมื่อคุณกล้าลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะคะ คุณจะพบโอกาสที่ดี พบสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น มีชัยชนะจากการแข่งขัน แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางไกลที่จะราบรื่นดีนะคะ หรือคนแดนไกลจะนำเงินนำโชคลาภมาให้ จะมีอะไรดีๆมากมายเข้ามาในชีวิต เหมือนได้ฟื้นคืนชีพ ฟื้นจากสิ่งที่มันไม่ดีสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม ชีวิตได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ มีโอกาสได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จที่รอคอย อาจจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักก่อน จะหวังพึ่ง คนอื่นก็คงจะยังไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน ยิ่งจังหวะชีวิตเป็นใจ คุณก็จะคว้าความสำเร็จได้ด้วยมือสองมือของคุณเอง ได้เจอมิตรที่ดี มีเพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือคอยให้คำปรึกษา ครอบครัวก็มีความเข้าอกเข้าใจ สิ่งใดที่เกิดความขัดแย้งกันในครอบครัว ก็จะกลับมารักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ห่างเหินจากครอบครัวจากคนที่รัก ก็จะได้มาอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น คุณจะมีเสน่ห์ทางด้านความคิดและการกระทำนะคะ ได้รับความนิยมชมชอบ สิ่งที่คุณทำจะสร้างชื่อเสียงและความสำเร็จมากมาย ก็ถือว่ามีดวงก้าวกระโดดที่ดีมากๆ ได้ทำในสิ่งที่รักที่มีความถนัด ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบ เราก็จะทำมันออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสสำเร็จสูง คุณจะเจอทางที่ใช่ เจอหนทางที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไปร่วมงานบุญงานมงคล มีงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ งานมั่นหมาย งานแต่งงาน หรือจะเป็นงานของคุณเองก็ได้ที่เป็นเจ้าภาพนะคะ จัดงานรื่นเริงสังสรรค์ต้อนรับแขกเหรื่อมากมาย รวมถึงการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีความสุข จนต้องจัดงานฉลองกันเลยทีเดียว โดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สินอีกด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ บ้านที่ดินที่อยู่อาศัย รถยนต์ รถจักรยานยนต์ มันต้องมีสักอย่างนึงแหละนะคะ ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของ แล้วก็จะได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันอะไรก็ตาม ก็จะได้รับชัยชนะ ได้รับรางวัลกลับมามากมาย มีดวงเสี่ยงโชคที่ดีอีกด้วยนะคะ ก็เป็นดวงชะตาที่จะมีความเฮงความโชคดีต่างๆเข้ามาหาคุณ ความโชคดีก็เข้าข้างคุณนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เข้าสังคม รู้จักคนมากขึ้น ได้เข้าหาผู้ใหญ่ ซึ่งคุณก็จะได้รับความเมตตาเอ็นดู ขอให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็พร้อมมอบโอกาสดีๆให้กับคุณเสมอ ได้เจอคนที่อยากเจอ หรือเจอเพื่อนเก่า เจอคนรู้จักที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว มีมิตรภาพดีๆในอดีตได้หวนกลับมาอีกครั้ง หรืออาจจะได้เจอแฟนเก่า คนรักเก่า คนที่เรามีความรู้สึกดีๆด้วย ได้เจอกันรู้ความเคลื่อนไหวกันนะคะ หรือได้เดินทางไปยังสถานที่ที่หนึ่งที่เรามีความทรงจำที่ดี อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่เราชอบ แล้วมีโอกาสได้กลับไปเที่ยวอีกครั้งก็ได้ ช่วงนี้มีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจในการทำอะไรบางอย่าง ก็ต้องใช้สติปัญญามากกว่าเดิม จะตัดสินใจด้วยอารมณ์ไม่ได้นะคะ ก็ต้องใช้เหตุและผลให้มากๆ การตัดสินใจในครั้งนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของคุณครั้งใหญ่เลยก็ได้ ดังนั้นก็ต้องใช้สติให้มากๆ ทำอะไรก็อย่าใจร้อนวู่วามนะคะ ใจเย็นๆค่อยๆคิดและตัดสินใจ หากผลออกมาไม่ดีก็ไม่ต้องไปเสียอกเสียใจ เพราะเราก็ได้ไต่ตรองมาดีแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะมีปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ เราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือให้ดีก็พอ ราหูโยกย้ายในครั้งนี้ อาจจะส่งผลให้ยังมีเรื่องเครียดมีเรื่องกังวลใจอยู่บ้างมามันก็ยังไม่หมดไปซะทีเดียว เรื่องเก่าไปเรื่องใหม่ๆก็เข้ามา ก็อย่าเบื่ออย่าท้อนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ชาวราศีกรกฎ มีดวงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดีมากๆ ก็ขอให้หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ กระทำแต่สิ่งที่ดีด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ จิตใจที่ดีก็จะทำให้กายสุขไปด้วย หรือถ้ากายไม่สุขแต่ถ้าใจดีก็จะเจออะไรก็ตามก็จะสู้ไม่ถอยแน่นอนนะคะ ด้านการทำงานนะก็ค่อนข้างราบรื่นดี มีหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็จะมีตำแหน่งงานที่สูงขึ้นตามไปด้วย มีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆนะก็ค่อยๆแก้ไขกันไป ซึ่งก็ไม่เกินความสามารถของคุณอยู่แล้วนะคะ อะไรที่มันขัดใจเราก็ไม่ต้องไปคิดถึงมัน ใครจะว่าเราจะต้องจับผิดเราอย่างไรก็ไม่ต้องไปสนใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทำงานให้มากนะคะ โอกาสงานดีๆก็จะถูกเสนอเข้ามาอย่างแน่นอน ทำตัวให้พร้อมไว้นะ และที่สำคัญต้องหมั่นพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะคะ อะไรที่ไม่รู้ก็ต้องรู้นะ อะไรที่มันทำไม่เป็นก็ต้องฝึกทำ แม้จะฝืนความรู้สึกไปบ้าง แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็ควรที่จะทำ อดทนในวันนี้เพื่อสิ่งดีๆในวันหน้า ก็ตักตวงความรู้และประสบการณ์ทำงานไว้ให้มากๆ เพราะในอนาคตคุณก็จะได้ใช้ประโยชน์จากมันแน่นอน คุณจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีจากเจ้านายจากผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุน หากมีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ต้องตกใจ สู้ไปกับมันนะคะ เพราะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี มีความสำเร็จและมีความลงตัวมากยิ่งขึ้น ใครทำธุรกิจส่วนตัวโดยเฉพาะด้านออนไลน์ ธุรกิจที่ดินที่อยู่อาศัยก็จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยม ได้ยอดขายเป็นไปตามเป้าหมายที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ด้านการเงินนะของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการพูดคุยเจรจาธุรกิจการติดต่อการค้าการขายก็เป็นไปในทิศทางที่ดี รวมทั้งการเดินทางก็จะนำความโชคดีมาสู่ตัวคุณ ลูกหลานใครญาติใครที่เดินทางไปทำงานต่างประเทศ ก็จะส่งเงินมาให้ใช้นะคะ คนอยู่ไกลจะนำเงินทองและความสำเร็จมาให้ เป็นช่วงที่จะมีรายได้เข้ามาจากหลายทาง ทั้งจากงานประจำงานเสริม หรือธุรกิจที่คุณทำอยู่ก็ยังทำเงินได้ดี ตัวคุณก็เป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยนะคะ หยิบจับอะไรทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมด การลงทุนใดๆในช่วงนี้ยังสามารถหวังผลกำไรได้ดี มีโอกาสได้เงินก้อนโตก้อนใหญ่ หรือจะไปขอเงินมาลงทุนจากสถาบันการเงินใดๆก็ตามนะคะ ก็จะได้รับการอนุมัติ คุณมีเป้าหมายในการหาเงินที่ชัดเจน เงินที่ควรได้ก็จะได้เข้ามา แต่ก็อย่าประมาท อย่าใช้เงินเกินตัว แบ่งเก็บออมเอาไว้บ้างนะคะ หรือจะนำไปลงทุนเพื่อก่อให้เกิดกำไร ลงทุนในสิ่งที่มันดูเหมาะสมและไม่เสี่ยงเกินไป อย่าไปเสียรู้พวกมิจฉาชีพนะคะ ก็มีสติกับการใช้จ่ายเงินให้ดีๆด้วย ด้านความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ความรักคนมีคู่ก็เป็นไปได้ด้วยดี แม้อาจจะมีเข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็สามารถที่จะประคับประคองความรักไปต่อกันได้ เป็นคู่ที่ไม่ได้หวือหวาหรือหวานชื่นอะไรต่อกันนัก อาจจะเป็นเพราะว่าคบกันมานาน อยู่ด้วยกันมานานแล้ว ความหวานชื่นก็อาจจะลดน้อยลงไป มีแต่ความเชื่อใจกันเท่านั้นนะคะ แต่ก็อย่าชะล่าใจโดยเด็ดขาดนะ คนรักกันก็ต้องหมั่นเติมความหวาน เติมความห่วงใยให้กันอยู่เสมอ อย่าให้มันลดน้อยลงนะคะ ก็ต้องเร่งกระชับความสัมพันธ์กันสักหน่อย อาจจะพากันไปเที่ยวไปทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน ไปทำบุญไหว้พระหรือมอบของขวัญให้กันเล็กๆน้อยๆ เนื่องในเทศกาลต่างๆก็ได้นะ ก็ใส่ใจกันและกันเสมอ ความเสมอต้นเสมอปลาย เคยทำดีต่อกันอย่างไรก็ขอให้ดีต่อกันอย่างนั้น ก็จะทำให้ความรักไปต่อกันได้นะคะ คู่ไหนที่วางแผนจะมีลูกก็จะมีอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ความรักของคนโสดนะคะ ก็มีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยอยู่บ้าง แต่ยังไม่มีสัญญาณอะไรที่จะบอกได้ว่าที่คุยคุยกันอยู่เนี่ยจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้มากน้อยแค่ไหน ยังเป็นการเริ่มต้นพูดคุยทำความรู้จักกันซะมากกว่า ที่รู้จักกันเพราะทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันพบเจอกันบ่อยๆ หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆแฟนเก่าเพื่อนเก่าที่จะมีความรู้สึกดีๆให้กัน เหมือนเมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปด้วย จากที่รู้สึกแบบเพื่อนก็แปรเปลี่ยนเป็นความรักที่ลึกซึ้งมากกว่าความว่าเพื่อน ถ้าคุณเปิดใจก็มีโอกาสที่จะได้ศึกษาดูใจกัน แต่ถ้าเลือกจะอยู่เป็นโสดก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณเลือกว่าอยากจะมีชีวิตแบบไหน การมีแฟนหรือไม่มีมันขึ้นอยู่กับตัวคุณ แต่ถ้าหากคิดจะมีความรักก็ต้องเป็นรักที่อย่างมีสตินะคะ ไม่คาดหวังไม่ยึดติด แม้จะรักมากแค่ไหนก็ต้องเผื่อใจไว้บ้าง เพราะมันอาจจะจบแบบที่ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่ ไม่จบอย่างที่คิดเอาไว้ก็ต้องเผื่อใจเอาไว้บ้างนะคะ ด้านความรักนะคะ ด้านสุขภาพนะคะขอโทษทีด้านสุขภาพนะคะปิดท้ายด้วยเรื่องของสุขภาพ ระวังพวกโรคออฟฟิศซินโดรมมีอาการปวดตามเนื้อตามตัวโดยเฉพาะบริเวณต้นคอนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องเส้นเอ็นมีอาการอักเสบเคล็ดขัดยอกบ่อยๆระวังเรื่องของการนอนน้อยที่จะทำให้สุขภาพอ่อนเพลียไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง หรือมีอาการง่วงตลอดเวลาสมองล้านะหมดพลังคิดอะไรไม่ค่อยออกทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดน้อยลงใครที่เป็นโรคประจำตัวก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีแม้จะหายแล้วอาการทุเลาลงบ้างแล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะกำเริบได้อีกก็ต้องใส่ใจสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้นนะคะไม่ประมาทเป็นดีที่สุดนี่ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎและชาวลัคนากรกฎจากการโยกย้ายดาวราหูในครั้งนี้ รับฟังอย่างมีสตินะคะอย่าไปงมงายดวงดีไม่ดีไม่ใช่อยู่ที่โชคชะตาหรือฟ้าลิขิตแต่อยู่ที่การกระทำของเราเองทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะเราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองความคิดและการกระทำที่ดีจะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณจงทำในสิ่งที่ดีแล้วสิ่งที่ดีนั้นจะย้อนกลับมาหาคุณเองอาจารย์ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ